สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เรอัลมาดริดตอบรับข้อเสนอ 38.5 ล้านปอนด์ของแมนยูในดีลของราฟาเอล วาราน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้จะคว้าตัวราฟาเอล วารานปะกหลังทีมชาติฝรั่งเศสจากเรอัลมาดริดเต็มทีในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากเลอปาริเซียงสื่อแดนน้ำหอม รายงานดังกล่าวระบุว่าการเจรจาระหว่างปีศาจแดงกับทัพราชาชุดขาวในดีลเซนเตอร์แบ็กวัย 28 ปีคืบหน้าอย่างรวดเร็ว โดยทั้งสองสโมสรตกลงมูลค่าในข้อเสนอที่ 45 ล้านยูโรหรือ 38.5 ล้านปอนด์ได้เป็นที่เรียบร้อย โดยวารานตอบรับข้อเสนอจากเรดเดวิลยาวถึงปี 2026 ทางนี้สัญญาฉบับปัจจุบันของวารานกับต้นสังกัดเรอัลมาดริดกำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ 2022 ทำให้มาดริดไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากขายออกจากทีมตั้งแต่ซัมเมอร์นี้หากไม่ต้องการที่จะเสียแบบฟรีๆ โดยดีลดังกล่าวของแมนยูจะทำให้วารานเป็นแข้งใหม่คนที่ 3 ในตลาดซัมเมอร์นี้ต่อจากทอมฮีตันและเจดอนซานโช แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้บรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวเต็มรูปแบบกับตัวแทนของราฟาเอล วารานเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสเต็มทีแล้วสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษเปิดเผยความคืบหน้ากรณีแมนยูไนเต็ดกับวารานแบบวันต่อวันโดยระบุเมื่อวันจันทร์ว่าผีแดงใกล้บรรลุข้อตกลงกับตัวแทนของกองหลังชาวฝรั่งเศสในส่วนที่เป็นสัญญาส่วนตัวเต็มรูปแบบแล้ว รายงานข่าวระบุว่าสาเหตุที่การเจรจาเรื่องสัญญาส่วนตัวล่าช้าเป็นเพราะมีรายละเอียดในสัญญาที่ต้องทำข้อตกลงกันเป็นจำนวนมากแต่ถึงตอนนี้ขยับเข้าใกล้การบรรลุข้อตกลงเต็มทีแล้ว อย่างไรก็ตามถึงตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ทำข้อตกลงกับเรอัลมาดริดเรื่องค่าตัวของวารานแต่มีความมั่นใจมากขึ้นว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ สำหรับวารานกลับรายงานตัวฝึกซ้อมกับต้นสังกัดมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแม้ก่อนหน้านี้มีข่าวว่านักเตะต้องการบรรลุข้อตกลงย้ายทีมก่อนกลับไปที่เบลเบเดบัสแต่ก็เป็นเรื่องยาก อย่างไรก็ตามการเหลือสัญญาปีสุดท้ายและไม่มีแผนการต่อสัญญาใหม่แน่นอนทำให้กองหลังวัย 28 กำลังจะสมหวังเรื่องการย้ายไปเล่นในอังกฤษ แฟนบอลปีศาจแดงเตรียมเฮดังๆเมื่อล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวคนดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงกับเรอัลมาดริดในการคว้าตัวราฟาเอล วารานมาร่วมทีมได้แล้ว แมนยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงกับเรอัลมาดริดในการคว้าตัวราเฟลวารานปะการังทีมชาติฝรั่งเศสมาร่วมทีมได้แล้วโดยเหลือรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นตามการรายงานจากฟาบิซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดัง วารานวัย 28 ปีตกเป็นข่าวมาโดยตลอดว่าต้องการที่จะโบกมือลาถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจอย่างจริงจังโดยที่ทั้งสองฝ่ายได้มีการเปิดการเจรจากันแล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา กระทั่งล่าสุดโรมาโน่ได้รายงานความคืบหน้าของดีลดังกล่าวโดยทวิตข้อความว่า Here we go พร้อมระบุว่าข้อตกลงระหว่างแมนยูไนเต็ดกับเรอัลมาดริดเกือบจะเสร็จสิ้นแล้วโดยเหลือเพียงรายละเอียดในขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้น ขณะที่เดอะเทเลกราฟสื่อดังของอังกฤษเปิดเผยตัวเลขของดีลนี้อยู่ที่ 42.8 ล้านปอนด์หรือราวๆ 1,935 ล้านบาท เดลิเมลสื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังต้องการที่จะดึงชูสกุนเด้ปากหลังของเซบีย่ามาร่วมทีมอีกรายในซัมเมอร์นี้ ปีศาจแดงจ่อที่จะคว้าราเฟลวารานจากเรอัลมาดริดมาร่วมทีมหลังจากตกลงเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะได้แล้วเหลือแค่การเจรจาค่าตัวกับทีมยักษ์ใหญ่ของสเปนซึ่งดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อย่างไรก็ตามจากการรายงานของสื่อแดนผู้ดีเผยว่าแมนยูยังไม่หยุดเสริมแข้งในตำแหน่งเซนเตอร์เพิ่มเติมโดยเตรียมยื่นข้อเสนอดึงกุนเด้มาเสริมอีกรายก่อนที่ซีซั่นใหม่จะเริ่มต้นขึ้น รายงานอ้างว่าทั้งเชลซี สเปอร์และเรอัลมาดริดต่างให้ความสนใจกองหลังวัย 22 ปีรายนี้แต่ทางแมนยูไนเต็ดเตรียมลงมืออย่างรวดเร็วโดยยื่นข้อเสนอให้กับเซบีย่าก่อนสโมสรอื่น กุนเด้ยังเหลือสัญญากับเซบีย่าอีก 3 ปีโดยนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นให้กับทีมเมื่อปี 2019 ก็สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทำไป 6 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จาก 89 นัดในทุกรายการ วิรายงานจากมาก้าสื่อในสเปนเปิดเผยว่า 3 ทีมแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่างเดินหน้าหารือกับเอเย่นของซาอุยีเกตเพื่อคว้าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนรายดังกล่าวจากแอตเลติโกมาดริดในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ บทความส่วนแรกของมาก้าระบุว่าแมนยูไนเต็ดกลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวกองกลางวัย 26 ปีจากทัพตาหมี อย่างไรก็ตามซาอูยังได้รับความสนใจจากเพื่อนร่วมลีกสูงสุด ในแดนผู้ดีของทัพปีศาจแดงอย่างเชลซีและลิเวอร์พูลด้วยเช่นกันตามการรายงานจากสื่อดังกล่าวโดยทั้งเชลซีและหงแดงได้เดินหน้าหารือเบื้องต้นกับเอเย่นของซาอูถึงความเป็นไปได้ในการย้ายสังกัดเป็นที่เรียบร้อย โดยพลพรรคตาหมีเพิ่งเปิดตัวโรดิโกเดปอลในตำแหน่งกองกลางเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจากอูดิเนเซ่ทำให้คาดการณ์ว่าดิเอโก ซิเมโอเน่พร้อมจะปล่อยลูกหม้อของทีมรายนี้ออกจากรางว่านถาเมโตรโปลิตาโนในซัมเมอร์นี้ ทางนี้มาก้าชี้ว่าแมนยูได้ยื่นข้อเสนอ 50 ล้านยูโรหรือประมาณ 42 ล้านปอนด์ให้กับแอตเลติโกมาดริดในดีลนี้เรียบร้อยแต่ยังไม่ได้รับการตอบรับจากต้นสังกัดแต่อย่างใด เอ็ดดี้ โค อดีตกองหน้าของแมนยูไนเต็ดออกปากชื่นชมเจสซี่ลินการ์ดกองกลางรุ่นน้องกับความทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อเค้นศักยภาพกลับมาอีกครั้ง เจสซี่ลินการ์ดกำลังต่อสู้เพื่อตำแหน่งในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากเมื่อครึ่งฤดูกาลที่แล้วถูกส่งไปเล่นให้กับเวสต์แฮมด้วยสัญญายืมตัวพร้อมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยิง 9 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จาก 16 เกมกลับคืนสู่ความมั่นใจอีกครั้ง ล่าสุดในช่วงปรีซีซั่นก็ทำประตูได้อีกในเกมที่แพ้ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ 2-4 ซึ่งทางแอดดี้โคก็กล่าวชื่นชมลินการ์ดกับความมุ่งมั่นและทุ่มเทเพื่อผลักดันตัวเองคืนสู่เส้นทางลูกหนังที่ดีอีกครั้ง เขาสร้างความประทับใจให้กับผม ผมคิดว่าเขากลับมาพร้อมกับความมุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยม เขาทำประตูได้แต่มันไม่ใช่แค่ประตูอย่างเดียวเท่านั้นมันยังรวมถึงความขยันของเขาด้วย ผมคิดว่าการทุ่มเทของเขาสามารถแพร่ระบาดออกไปได้เขาทุ่มสุดตัวพาตัวเองไปในพื้นที่ที่ถูกต้องและทำประตูได้ด้วยเช่นกัน สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันของลินการ์ดเหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นโดยสโมสรกำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจว่าจะต่อสัญญาใหม่หรือขายออกไป โอเลกุน่าโซชากุซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าอองโตนี่มาซิยาวเป็นแข้งซีเนียร์ที่ประสบการณ์จะช่วยแนวรุกอายุน้อยได้ กองหน้าวัย 25 ปีถูกมองว่าตกอยู่ในสถานะลำบากจากการมาของเจดอนซานโชที่จะทำให้ตำแหน่งในทีมอาจถูกลดบทบาทลดเหลือเพียงตัวสำรอง แถมยังมีกระแสเรื่องย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่องหลังปีที่แล้วผลงานก็น่าผิดหวังทำได้แค่ 7 ลูกจาก 37 เกม อย่างไรก็ตามในมุมมองของโซชายกย่องมาซิยาเป็นแข้งอาวุโสของทีมที่เต็มไปด้วยแนวรุกอายุน้อยกว่าหลายคนด้วยกัน มันแสดงให้แฟนๆของเราเห็นว่าเราเอาจริง เราหวังว่าเราจะมีหนึ่งในกองหน้าดีที่สุดในอังกฤษ 10-12 ปีข้างหน้าเรามีมาคัส เรามีเมสันที่เป็นแข้งอายุน้อย ดังนั้นเรามีแกนเป็นแข้งอังกฤษและเราจะเติมด้วยแข้งประสบการณ์อย่างเอดิสัน อองโตนี่ บรูโน่ เจสซี่ก็กลับมาดังนั้นผมคิดว่าในแนวรุกเป็นอะไรที่ดีอย่างมาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวเลออน กอเลสกามิดฟิลด์จากไบเยิร์นมิวนิกไปร่วมทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้แม้มีข่าวว่าบาร์เซโลนาสนจัดแจมไล่ล่าตัวเช่นกัน กองกลางชาวเยอรมันเหลือสัญญาในถิ่นอาริอันอารีนาจนถึงปี 2022 และมีปัญหาในการเจรจาสัญญาใหม่ ทำให้มีข่าวว่าอาจจะโดนปล่อยออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ ปีศาจแดงตกเป็นข่าวว่าได้วางให้กอเรสกาเป็นตัวแทนของปอล ป็อกบาที่มีแนวโน้มย้ายออกจากทีมและกำลังได้รับความสนใจอย่างหนักหน่วงจากแปแชร์แต่ล่าสุดเป็นบาซ่าที่กำลังจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามร้านพูเจ้าดังยังคงเปิดให้แมนยูไนเต็ดเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวกอเรสกาในซัมเมอร์นี้ด้วยอัตราแท่ง1จ่าย6ไม่รวมทุนเต็ง2อยู่ที่อัตรา 10-1 เจมี่โอฮาร่าอดีตมิดฟิลด์ของท็อตแนมฮอสเปอร์ระบุต่อให้ตอนนี้แมนยูไนเต็ดจะคว้าตัวเจดอนซานโชมาเสริมแกร่งแต่แนวรุกของพวกเขายังเทียบกับทีมอื่นในลีกไม่ได้พร้อมบอกว่า3แนวรุกของลิเวอร์พูลถือเป็นแนวรุกที่โหดที่สุดของพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ เจมี่โอฮาร่าอดีตกองกลางท็อตแนมฮอสเปอร์กล่าวว่าแนวรุกของแมนยูไนเต็ดยังสู้กับหลายทีมคู่แข่งร่วมลีกไม่ได้เลยต่อให้คว้าตัวเจดอนซานโชปีกชาวอังกฤษมาร่วมทัพแล้วก็ตาม หลังจากที่พยายามตามล่าซานโชมานานในที่สุดแมนยูก็คว้าตัวมาจากดอร์ทมุนด์ได้สำเร็จโดยเชื่อกันว่าเสียเงินค่าตัวไป73ล้านปอนด์หรือ 2,920 ล้านบาท ซึ่งหลายคนก็มองว่าเขาจะได้เป็นตัวจริงในแนวรุกทันทีเพียงแต่ยังไม่แน่ชัดว่าใครจะได้เล่นร่วมกับเขาบ้าง หลังจากตอนนี้แดนหน้าของปีศาจแดงมีทั้งมาคัส แรชฟอร์ดเอดิสันคาวานี่เมสันกรีนวูดและอองโตนี่มาซิยาว โอฮาร่ากล่าวว่า ผมคิดว่าแนวรุก3คนของสเปอร์ยังดีกว่าของแมนยูไนเต็ดซะอีก ในกรณีที่พวกเขาโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดได้ ส่วนเป็นนักเตะที่เก่งกว่าแรดฟอร์ด เคนก็เหนือกว่าคาวานี่แน่นอนมูร่าก็ไม่ได้เก่งกว่าซานโชแต่ฤดูกาลก่อนมูร่าก็จบสกอร์ได้ดีมากและเล่นเกมในระดับสูง ส่วนตัวผมมองว่าลิเวอร์พูลมี3แนวรุกดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกจากการมีมาเน่ ฟิมิโน่และโมซาร่าอยู่ในทีม พวกเขาดีกว่าของแมนยูผมไม่ได้ตัดสินโดยที่วัดจากผลงานของฤดูกาลก่อนแต่ว่าจากความสามารถและสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ในช่วงฟอร์มที่ดีที่สุด ผมยังคิดว่าแนวรุกของแมนซิตี้ยังดีกว่าของแมนยูด้วยซ้ำ หากพวกเขาจัดแผนโดยใช้ฟิลโฟเดนริยาดมาเรสและเควินเดอบรอยเล่นเป็นกองหน้าขัดตาทัพแน่นอนว่าซิตี้จำเป็นจะต้องซื้อกองหน้ารายใหม่ แต่เควินเดอบรอยก็ทำได้เยี่ยมกับการขึ้นไปเล่นตรงนั้น แน่นอนถ้าต้องเลือกระหว่างเคซุสกับคาวานี่มันก็ต้องบอกว่าคาวานี่เก่งกว่าแต่ถ้าให้เทียบระหว่างโฟเดนกับแรดฟอร์ดคนที่เก่งกว่าก็คือโฟเดน ยูเวนตุสจะไม่เสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับคริสเตียโนโรนัลโดเพราะค่าจ้างที่สูงเกินไป แต่เชื่อว่าศูนย์หน้าโปรตุเกสมีความสุขที่จะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลนี้ โรนัลโดเดินทางมาถึงคอร์ซินาซาเพื่อร่วมลงซ้อมพรีซีซั่นเป็นวันแรก และจะมีการพูดคุยกับเมสเซเลโน อเลกรีเทรนเนอร์คนใหม่เรื่องอนาคตในถิ่นตูรินที่ก่อนหน้านี้เต็มไปด้วยข่าวลือต่างๆนานา ดาวยิงวัย 36 ปีกำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายในถิ่นอาริอันสเตเดียม จึงมีโอกาสที่ยูเว่จะเสียนักเตะไปแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาล เปาโล อาเกโมนักข่าวของสกายอิตาเลียระบุว่า ยูเวนตุสจะไม่เสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับโรนัลโดเพราะค่าจ้างที่สูงเกินไปไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยเฉพาะการที่ปีหน้าดาวเตะโปรตุเกสรายนี้จะอายุ 37 ปี อย่างไรก็ตามโรนัลโดที่เพิ่งกลับมาซ้อมกับต้นสังกัดดูเหมือนว่าจะพอใจกับการอยู่รับใช้ยูเว่ต่อไปในฤดูกาลหน้าซึ่งเป็นฤดูกาลที่ 4 ของเขาในถิ่นตูรินแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร โมฮัมเหม็ด คาลิล เจนดูบี้ นักกีฬาเทควันโด ทีมชาติตูนิเซีย มองว่าตัวเอง คล้ายกับเมซุต โอซิลมากกว่าบรูโน่ เฟร์นันด์ กลายเป็นไวรัลในโลกอินเทอร์เน็ตสำหรับนักกีฬาวัย 19 ปี ที่เปิดตัวในกีฬาโอลิมปิกที่ญี่ปุ่น โดยเจ้าตัวโชว์ผลงานคว้าเหรียญเงินในรุ่น 58 กิโลกรัม หลังแพ้กับวีโต้ เดลาคิล่าจากอิตาลี 12-16 แต้ม ด้วยใบหน้าที่เหมือนกับนักเตะคนดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจ้าตัวเลยถูกจับตามองเป็นพิเศษ ซึ่งทางนักเตะก็ไม่พลาดที่จะสอบถามเรื่องนี้กับเจ้าตัวด้วย คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณดูเหมือนบรูโน่ แฟร์นันด์ นักข่าวจากบีอินสปอร์ตถามไปยังเจนดูบี้ ผมคิดว่าผมเหมือนโอซิลมากกว่านะ เจนดูบี้ตอบกลับมา เมื่อพูดถึงเกมการเป็นนักฟุตบอล แน่นอนว่าทุกคนล้วนหวังจะประสบความสำเร็จในรูปแบบของโทฟี่แชมป์ และความหวังสูงสุดของพ่อค้าแข้งก็แน่นอนว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคือรายการฟุตบอลระดับสโมสรที่ดีที่สุดในโลกที่จะใฝ่ฝัน ไม่ใช่ว่าทุกทีมจะได้เล่น แต่ละลีกมีตัวแทนไม่กี่ทีมเท่านั้น หากอยู่ในลีกใหญ่อาจจะมีหลายทีม แต่ถ้าคุณไม่ได้เล่นให้กับทีมใหญ่จะมีโอกาสนั้นหรือ แต่แน่นอนว่าเมื่อคุณเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าไม่ธรรมดา ดีเกินกว่าที่จะเล่นให้กับสโมสรเดิม ก็ย่อมมีโอกาสที่จะย้ายไปสู่ทีมที่ใหญ่กว่า ความฝันนั้นคงไม่ไกลเกินไป แม้อาจจะโดนแฟนทีมเก่าตราหน้าเป็นคนทรยศ แต่คำพูดที่เป็นอมตะตลอดกาลของเกมลูกหนังคือ โลกฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ ก่อนตลาดซัมเมอร์นี้จะวาย เราอาจจะได้เห็นการย้ายทีมของผู้เล่นในนี้ ที่จะย้ายออกจากทีมเพื่อยกระดับตัวเองไปอีกขั้น ดิแคนไรท์จากเวสต์แฮม หนึ่งในนักเตะที่ยกระดับขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยม เรียกได้ว่าใช้เวลาเพียง 1-2 ปี ในการก้าวจากนักเตะธรรมดา เป็นแข้งระดับแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เท่านั้นไม่พอดิแคนไรท์ยังเป็นตัวหลักในทีมชาติอังกฤษชุดรองแชมป์ยูโร 2020 ที่ผ่านมาด้วย แม้จะมีวัยเพียงแค่ 22 แต่ตอนนี้มิดฟิลด์สิงโตคำราม มีคุณสมบัติครบในการก้าวมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่ยิ่งใหญ่ของโลกลูกหนัง และตอนนี้เขาแทบจะใหญ่กว่าสโมสรไปแล้ว ตอนนี้ทีมดังอย่างเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีศักยภาพในการประสบความสำเร็จกำลังสนใจที่จะดึงตัวไปร่วมทีมให้ได้ โดยเฉพาะสิงห์บลูที่เป็นทีมเก่าสมัยยังวัยละอ่อน